สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมนายกรัฐมนตรีของไทยทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ว่าแต่ละคนดำรงตำแหน่งกันคนละกี่ปี ไปชมกันเลยค่ะ คนที่หนึ่ง มหาอำมาตย์โท พระยามโนปกรณ์นิติธาดา ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสามสมัย สมัยที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สมัยที่สอง สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก สมัยที่สาม หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คนที่สอง พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีห้าสมัย สมัยที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก สมัยที่สอง สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง ยี่สิบสอง กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สมัยที่สาม ยี่สิบสอง กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง เก้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สมัยที่สี่ เก้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สมัยที่ห้า ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คนที่สาม จอมพลแปลกพิบูลสงคราม หรือจอมพลป.ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแปดสมัย ครั้งที่หนึ่ง สมัยที่หนึ่ง สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง เจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สมัยที่สอง เจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่ง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้งที่สอง สมัยที่สาม แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อย เก้าสิบสอง สมัยที่สี่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สมัยที่ห้า ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สมัยที่หก หก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครั้งที่สาม สมัยที่เจ็ด ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย สมัยที่แปด ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย คนที่สี่ พันตรีควงอภัยวงศ์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสี่สมัย ครั้งที่หนึ่ง สมัยที่หนึ่ง หนึ่ง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ครั้งที่สอง สมัยที่สอง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครั้งที่สาม สมัยที่สาม สิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สมัยที่สี่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คนที่ห้า นายทวีบุญยเกต ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คนที่หก หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสี่สมัย ครั้งที่หนึ่ง สมัยที่หนึ่ง วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครั้งที่สอง สมัยที่สอง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครั้งที่สาม สมัยที่สาม ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมัยที่สี่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า คนที่เจ็ด นายปรีดีพนมยงค์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสามสมัย สมัยที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึง เจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สมัยที่สอง เจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สมัยที่สาม สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คนที่แปด พลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสองสมัย สมัยที่หนึ่ง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สมัยที่สอง สามสิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ คนที่เก้า นายพจน์สารสิน ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง คนที่สิบ จอมพลถนอมกิติขจร ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีห้าสมัย ครั้งที่หนึ่ง สมัยที่หนึ่ง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ครั้งที่สอง สมัยที่สอง เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก ถึง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง สมัยที่สาม เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครั้งที่สาม สมัยที่สี่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ครั้งที่สี่ สมัยที่ห้า สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก คนที่สิบเอ็ด จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสอง ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก คนที่ สิบสอง นายสัญญาธรรมศักดิ์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด คนที่ สิบสาม พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า คนที่ สิบสี่ นายธานินทร์ไกรวิเชียร ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ คนที่ สิบห้า พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสองสมัย สมัยที่หนึ่ง สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สมัยที่สอง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คนที่ สิบหก พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสามสมัย สมัยที่หนึ่ง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สมัยที่สอง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สมัยที่สาม ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คนที่ สิบเจ็ด พลเอกชาติชายชุณหวัณ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสองสมัย สมัยที่หนึ่ง สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สมัยที่สอง เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คนที่ สิบแปด นายอานันท์ปันยารชุน ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสองสมัย ครั้งที่หนึ่ง สมัยที่หนึ่ง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครั้งที่สอง สมัยที่สอง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คนที่ สิบเก้า พลเอกสุจินดาคราประยูร ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คนที่ ยี่สิบ นายชวนหลีกภัย ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสองสมัย สมัยที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครั้งที่สอง สมัยที่สอง เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คนที่ ยี่สิบเอ็ด นายบรรหารศิลปอาชา ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คนที่ ยี่สิบสอง พลเอกชวลิตยงใจยุทธ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ คนที่ ยี่สิบสาม พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสองสมัย สมัยที่หนึ่ง เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สมัยที่สอง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คนที่ ยี่สิบสี่ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คนที่ ยี่สิบห้า นายสมัครสุนทรเวช ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คนที่ ยี่สิบหก นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คนที่ ยี่สิบเจ็ด นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คนที่ ยี่สิบแปด นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนที่ ยี่สิบเก้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสองสมัย สมัยที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมัยที่สอง เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ